แก้แค้นพิทบุลลากเข้าครัวเพื่อ ชายรายหนึ่งถูกจับในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ หลังสังหารสุนัขพิทบุลที่ตะปบสุนัขของเขาจนตาย รูดี้ เฮซุส บาราฮัส วัย 30 ปี ได้ฆ่าปาดคอเจ้าพิทบุลหลังจากที่เจ้าสุนัขตัวนี้ฆ่าชีวิตของพุดเดิ้ลพันธุ์ผสมวัย 10 เดือน ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของรูดี้ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันเสาร์ เจ้าพิทบุลสุนัขวัย 2 ปีของเพื่อนบ้าน ได้วิ่งปรี่เข้าไปในบ้านของรูดี้ พุ่งตรงไปหาเจ้าสปังกี้ รูดี้และเพื่อนบ้านรายอื่นได้พยายามเข้าไปห้าม แต่มันก็สายเกินไปซะแล้ว เพราะเจ้าพิทบุลได้งับคอของเจ้าสปังกี้อย่างเหี้ยมโหด พอเจ้าพิทบุลปล่อยสปังกี้ รูดี้ได้คว้าคอของมันด้วยความโมโห ก่อนจะลากมันเข้าไปในห้องครัว และใช้มีดปาดคอเจ้าพิทบุล เจ้าพิทบุลตัวนี้ยังพยายามที่จะวิ่งข้ามถนนกลับบ้านไปหาเจ้าของ มันเสียชีวิตระหว่างทางไปโรงพยาบาลสัตว์ พยานบางคนกล่าวว่าเจ้าพิทบุลได้พยายามที่จะกัดคนในที่เกิดเหตุ หลังจากที่มันปล่อยซากเจ้าพุดเดิ้ล Riverside County เผยว่ารูดี้แค่ทำไปเพื่อเป็นการแก้แค้น ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำการสืบสวน และรูดี้อาจจะมีความผิดในข้อหาทารุณกรรมสัตว์